ความรักของคุณในอีก 2 เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคลิป Random เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาเช็ค Energy พลังงานกันก่อนนะ ถ้า Energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า Energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะ ไหนขอดู Energy พลังงานหน่อยนะคะ Energy พลังงานของตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีค่ะ เป็นคนที่มี Empathy นะคะ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่เวลาคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยรู้สึกถึงความเย็นใจ สบายกาย รู้สึกถึงความเย็น ความอบอ้อมอารี ไม่ได้เป็นความเย็นชานะ เป็นความรู้สึกของคนที่เย็นแบบสบายใจอะค่ะ Energy จากไพ่นะคะอ่ะโอเค ถ้า Energy ตรงหรือว่าใกล้เคียงนะคะ ก็ไปฟังกันต่อนะ ขอดูความรักของคุณในอีก 2 เดือนข้างหน้าหน่อยจะเป็นอย่างไรนะคะ หากคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังสับสนน่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี มีปัญหาเข้ามาเยอะมากกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ คุณกังวลมากๆ คุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจ รู้สึกถึงความเครียด รู้สึกถึงความจะต้องคิดเยอะอะมากๆเลย ในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะ หลังจากนี้ ภายใน 2 เดือนหลังจากนี้คุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะสู้เพื่อตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม คุณจะสู้เพื่อตัวเอง คุณจะชัดเจนเพื่อตัวเอง คุณจะถามเขาไปอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะเอายังไงต่อ คุณจะชัดเจนแล้ว คุณจะสามารถยืนหยัดอยู่เพื่อตัวเองได้ คุณจะมีระยะเวลาขอบเขตที่ชัดเจนสำหรับเขา คุณมีเวลาให้แค่ กี่วันกี่เดือน กี่ปีก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงปีหรอก คุณมีเวลาให้เขาเพียงแค่ 5 วันหรือว่า 7 วัน เขาต้องให้คำตอบคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆคุณก็จะกลายเป็นคนที่ เด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะคะ ในอีก 2 เดือนหลังจากนี้ ตัวเขาเองก็จะมีความชัดเจนให้คุณมากขึ้นนะ ตัวเขาเองก็จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น ไหนขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์หลังจากนี้หน่อยนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ โอเค บางคนบางคู่เนี่ยมีเดวิลขึ้นมาด้วยนะคะ บางคนบางคู่เนี่ยอยู่ในสถานะของคนคุย แน่นอนว่าความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนามากขึ้นนะคะ บางคนบางคู่อยู่ในสถานะของคู่รักที่กำลังมีปัญหาอยู่ในตอนนี้ คุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น คุณจะได้รับความ เป็นธรรมกับตัวคุณมากขึ้น ประมาณนั้นนะคะ มีเดวิลขึ้น ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะคะ ถ้าเป็นคู่รัก ถ้าเป็นคนรักกันนะ ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะคะ ยังไปกันต่อได้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะจะได้รับความสบายใจมากขึ้น ตัวคุณเองจะรู้สึกว่า รู้อย่างเงี้ย ชัดเจนแบบนี้ตั้งนานละ รู้อย่างเงี้ย เด็ดขาดแบบนี้ไปตั้งนานละอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้นะคะ ความสัมพันธ์ยังพัวพันผูกพันกันอยู่ มันยังไม่ได้จบกันเพียงเท่านี้นะคะ